โอเคนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้นะฮะมิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังผมเอ่อเป็นงานสองแบบนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนโอเค เดี๋ยวก่อนนะครับ เข้ามากันหรือยังนะครับโอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ BMW Series X เจ็ด นะฮะตอนนี้เรากำลังเคลือบแก้ว กันอยู่นะครับเคลือบแก้วเพื่อที่จะพามาติดฟิล์มใสกันรอยหลายๆคนคงสงสัยว่าจะเคลือบฟิล์มใสกันรอยแล้วทำไมต้องเคลือบแก้วด้วยมีหลายคำถามมากๆนะครับ แต่บอกบอกไว้ก่อนผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้ติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ย ทางเราอะเคลือบแก้วให้มานานแล้วนะครับทาง Lucky Speed ก็เคลือบแก้วให้มานานมากๆแล้วเหตุผลเนี่ยไม่ใช่เพื่อทำอะไรให้มันสุดนะครับเพราะว่าแต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงนี้ฮะมันมีประโยชน์ในส่วนของการ ลอกออกเพราะฟิล์มใสกันรอยทุก ตัวไม่ว่าจะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยทุกคันเวลาติดไปแล้วจะต้องลอกออกภายใน สองถึงสาม หรือ ห้า ปีแล้วแต่ถ้าอยู่ที่คุณภาพอยู่ที่การใช้งานนะครับว่ามันพร้อมที่จะลอกออกเมื่อไหร่ยังไงก็ต้องลอกออกนะครับอยู่คงทนถาวรไม่มีนะฮะอันนี้บอกก่อนตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะลอกออกแล้วเนี่ย ถ้าพื้นผิวไม่ได้เตรียมแรกแรกเริ่มก่อนถ้าไม่ได้เตรียมพื้นผิวก่อน ตอนลอกออกอาจจะมีคราบกาวก็เนื่องจากอาอาจจะเป็นที่สติกเกอร์ด้วยหรือว่า พื้นผิวไม่เรียบด้วยมันก็จะมีคราบกาวติดนะฮะตอนนี้ถ้าเตรียมผิวดีๆนะครับอย่างเช่นการเคลือบแก้วเคลือบแก้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับที่จะต้องที่จะสามารถทำก่อนที่จะเคลือบติดฟิล์มใสกันรอยได้เพราะว่าเคลือบแก้วบางตัวมีความลื่นสูงนะครับติดฟิล์มใสกันรอยไม่ได้นะครับก็มีเยอะเพราะฉะนั้นเคลือบแก้วที่สามารถ ทำก่อนติดฟิล์มใสกันรอยก็มีอยู่ไม่เยอะจะต้องเป็นตัวที่มีความหนาและมีความลื่นระดับหนึ่ง เพื่อที่จะให้ตอนลอกออกนั้นนะฮะ ทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่มีผลเสียกับตัวสีด้วยอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับส่วนการเตรียมผิวมาตรฐานของทาง อาร์ พี เอ็ม ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับถ้าไม่เงาเราไม่เคลือบอยู่แล้วแล้วก็ยิ่งติดฟิล์มใสกันรอยหรือเปลี่ยนสีรถเนี่ยถ้าไม่เตรียมผิวก่อนนะฮะความแตกต่างบนพื้นผิว มีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW Series X เจ็ด นะฮะติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มกันหินดีดที่กระจกด้วยตัวนี้เป็นตัว ExoShield จี ที สาม นะครับเป็นตัวนาโนเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปให้ดูนะฮะว่า ดูแล้วเนี่ย เหมือนไม่ติดเลยนะครับตอนนี้นะเราเคลือบแก้วเ, เรียบร้อยแล้วเคลือบเคลือบแก้วเพื่อที่จะติดฟิล์มใสกันรอยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกคันนี้เพิ่งรับรถมาเมื่อวานนะฮะแล้วก็ติดฟิล์มกันหินดีดเมื่อเช้านะครับก็คือตัวนี้นะครับ ExoShield ตัว จี ที สาม ตัวนี้นะฮะก็อยากจะบอกนะครับว่ามีคุณสมบัติในการกันหินได้ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของ ความลื่นของตัวใบปัดเนี่ย รุ่นนี้ จี ที สาม ดีมากๆครับ ไม่มีคาร์ feedback กลับมาบอกว่าใบมีดสะดุดเลยหรือว่าใบใบปัดสะดุดเลยนะฮะ <coughs> อันนี้พามาดูกันเห็นไหมฮะกัน ยู วี ด้วยกัน scratch ด้วยนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของตัวฟิล์มใสตัวนี้คือคันนี้ติดเรียบร้อยแล้วเราพามาดูงานงานใกล้ๆปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นอื่นนะกระจกใหญ่ๆมากๆคันนี้กระจกไม่ใหญ่เท่าไหร่เราจะเห็นรอยขอบของฟิล์มบ้างแต่คันนี้เหลือน้อยมากๆครับเหลือน้อยจนแบบแทบจะไม่เห็นนะฮะแล้วก็เรื่องของเนี่ยขอบข้างในเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยแน่นอนครับเพราะว่าช่าง ของของเรานะครับมีมีวิธีการทำให้ไม่เห็นขอบอย่างชัดเจนอันนี้ติดฟิล์มแล้วนะแต่ฟิล์มยังไม่ยังไม่แห้งดีเห็นปะ ยังมีรอย คราบน้ำเล็กๆน้อยๆแล้วเวลาในการติดใช้เวลาไม่นานด้วยช่างของเราใช้เวลาในการติดอยู่ที่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะบานหน้าบานเดียวเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือติดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ท่านเห็นอยู่ที่ผมส่องกระจกอยู่คนที่เข้ามาดูเนี่ยก็จะเห็นว่า มาหยุดอยู่นี้ที่กระจกทำไม กระจกเนี่ยติดฟิล์มกันหินดีดนะครับ Exoshield จี ที สาม ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกับรถโมเดลนี้นะฮะ BMW Series X เจ็ด คันนี้นะครับแล้วก็เรากำลังเคลือบแก้วเคลือบแก้วเสร็จแล้วนะตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดอีกสักครู่หนึ่งจะพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอก เคลือบแก้วตัวนี้เป็นตัวเคลือบแก้วตัวเบื้องต้น นะครับเพื่อที่จะนำไปติดฟิล์มใสกันรอยนะครับรอบคันกันอีกหนึ่งครั้งการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับทุกๆคันนะครับข้อประโยชน์ของเขาคือกันรอยจริงๆนะครับแต่ว่าด้วยความเคร่งครัดเลยทุกคนจะต้อง remove ออกภายใน สองถึงสาม ปีขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับบางคนก็อาจจะ remove ไว เพราะว่าตากแดดบ่อยๆดูง่ายๆเลยถ้าอย่างสีขาวเนี่ยมันจะเหลืองฟิล์มใสกันรอย PPF เนี่ยมันผลิตมาจาก พี ยู นะครับ พี ยู มีคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นได้แน่นอนว่าพวกยูริเทนพวกนี้มันจะ มีความเหลืองโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วไม่ต้องตกใจว่าไอ้ฟิล์มว่าแพงว่าถูกยิ่งหนายิ่งเหลืองอะเอาง่ายๆยิ่งหนายิ่งเหลืองเพราะนั้น สีขาวแนะนำจะติดแค่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบไมครอนกำลังดีติดง่ายด้วยแล้วก็ไม่เหลืองไวนะครับแล้วก็ไม่ราคาไม่สูงมากด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งนะครับเรื่องการลอยการลอยดีมากๆแล้วก็การติดฟิล์มใสกันรอยติดที่ไหนลอกที่นั่นจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นของเราเนี่ยเรารู้แล้วว่าลูกค้าต้องมาลอกที่เราแน่นอนนะครับเพราะนั้นเราเคลือบแก้วให้เลยเพื่อการลอกที่ง่ายขึ้นแล้วก็สีของลูกค้าจะได้อยู่อย่างนี้กันตลอดเพราะจุดประสงค์การติดฟิล์มใสกันรอยหรือเคลือบแก้วคือการรักษาสีรถนะครับเพื่อจะให้สีนั้นมันอยู่กับเรานานๆก็ทำซะเต็มที่เลยนะครับคันนี้ซีรีส์ เอ็กซ์ เจ็ด คันนี้เดี๋ยวเราเสร็จจากขั้นตอนนี้จะพาไปอบอินฟราเรดกันต่อนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้สวัสดีครับทำงานต่อก่อนสวัสดีครับ